ตามหาเพื่อนกับหัวหน้าของเขานะคะ ซึ่งเขาได้พลัดพรากมากับเพื่อนและหัวหน้าของเขา อยู่ในที่ลึกลับและมีการพรางตัว อยู่ในรูนี้หรือเปล่า
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
วันนี้นะคะพวกเรานะคะ ก็จะมีภารกิจที่ต้องทำนะคะ สี่ห้าหก และตุ๊กตา AEIOU วันนี้ผู้คุมเขามีภารกิจ ที่เขากำลังต้องการให้ความช่วยเหลือใช่ไหมคะ อะไรครับท่านภูมิ
ตามหาเพื่อนแล้วก็หัวหน้าของฉัน
ตามหาเพื่อนกับหัวหน้าของเขานะคะ ซึ่งเขาได้พลัดพรากมากับเพื่อนและหัวหน้าของเขา ตุ๊กตาเห็นหรือยัง ถ้าตุ๊กตาแล้วก็สี่ห้าหกแล้วผู้คุม ตามหาไม่เจอ วันนี้ข้าจะลงโทษ ท่านทั้งสามคน แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนตามหาเจอ ได้มากที่สุด คนนั้นจะได้รางวัลไปเลยห้าร้อยล้านเหรียญ โอเคไหมภารกิจอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ผู้คุมได้ทำการซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆทางนี้ อยู่ไหน ผู้คุมอยู่ไหน วันนี้จะเจอเพื่อนไหมเนี่ย เอ๊ะอยู่ไหนนะอ้าเจอแล้ว โอเค ได้แล้วหนึ่งคน อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก สี่ห้าหกเจอไหม ไม่เจอเหรอ
เขาเอาไก่ลง
เจอไหม ได้ไปแล้วหนึ่งคนใช่ไหม เหลืออีกสองคน
แล้ว
อยู่ไหนคะ ตุ๊กตา หายากมากเลยใช่ไหม เอ๊ะ
ไม่ดูแค่ต้องอยู่ในนี้
หรือว่าอยู่ในกองขี้ดิน เอ๊ะ ไม่มีแน่ๆเลย อันนี้เป็นกองปุ๋ย แอบเนียนมากเลย โอ้โห ได้มาแล้วครับ และเหลืออีกหนึ่งคนเท่านั้น ดีใจไหมเจอเพื่อนผู้คุม ดีใจใช่ไหม
จะได้เงินครับ
อยู่ไหนคะ ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นว่า ใครจะได้สองตัว หรือว่าจะได้เท่ากันหมดทุกตัวก็จะไม่มีใครแพ้ อยู่ในรูนี้หรือเปล่า มีไหม
มืดมาก
มืดมากรูนี้ ไม่มีแน่ๆ
มืดมาก
เขาหายใจไม่ออกอยู่ในนี้ อยู่ในที่ลึกลับและมีการพรางตัว
อ๋อ
ถ้าใครไม่สังเกตก็อาจจะมองไม่เห็น
กดกดกดแหลม
ในต้นไม้อาจจะไม่ใช่เพราะว่าเป็นสีเขียว เขาพรางตัวอยู่ที่เป็นสีน้ำตาล อยู่ไหน
อ๋อ
อ้าวสี่ห้าหกเป็นคนได้ตัวของหัวหน้ามาแล้ว
เสมอ
เจอแล้วทั้งสามคนใช่ไหมที่เราตามหามาเรียบร้อยแล้ว คนที่หนึ่งถูกต้องคนนี้เลยผู้คุมที่หายไป คนที่สองหัวหน้าซึ่งตามหายากมาก แล้วก็ผู้คุมอีกคนนะคะ
เขาคอหักกันสองคน
แล้วครั้งนี้ก็จะมีการ พัดภาคอีกหนึ่งรอบ ต้องตามหาอีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้ผู้คุมหายตัวไปอีกแล้วนะคะทุกคน เราต้องออกตามหาผู้คุมและหัวหน้าให้ได้นะคะ
ผู้คุมหนีไป
ไปเลยภารกิจนี้ใครหาได้เยอะที่สุดจะชนะไปนะคะ เราจะได้เงินรางวัลไปเลย เอ๊ะ อยู่ตรงไหนเนี่ย
สี่หกเจ็ด
เอ๊ะ ฮะ
ฮะมันอยู่ที่พื้นอย่างนี้เลยเหรอ
อยู่ที่พื้นตรงนี้เลยเหรอ โอ้ หาง่ายมาก เจอหัวหน้าแล้วใช่ไหมไหนเอาหัวหน้ามาดูซิ ใช่ ใช่หัวหน้าไหมเนี่ย ใช่หัวหน้าไหมคะ
อะไร
โอเค ใช่หัวหน้าที่ตามหาอยู่
คนนี้เขาดู
เฮ้ย เฮ้ย
เจอแล้ว
เจอแล้ว ใช่หรือเปล่า ใช่คนที่เราตามหาหรือเปล่า
ใช่
มีสามเหลี่ยมอยู่บนหัวใช่ไหม โอเค แล้วก็เหลืออีกหนึ่งเท่านั้น
อุ้ยอุ้ยเจอแล้ว
เฮ้ย โอ้ คนที่ชนะไปนะคะ เขาตามหาเพื่อนเขาครบสองคนแล้วนะคะ และตามด้วยหัวหน้า และอีกคนนึงคือสี่ห้าหก วันนี้
ไม่มี ถูกกำจัดเฉย
อ๋อ เดี๋ยวมอบเงินรางวัลก่อน เงินรางวัลห้าร้อยล้าน ไหนขอดูหน้าสิ ถูกต้องไหม ผู้คุมที่ตามหา ใช่เพื่อนของนายไหม
มีสามคนครับ
ใช่ใช่ไหม มอบเงินรางวัลไปเลย คนที่ แพ้ในครั้งนี้
กำจัด
คือสี่ห้าหก ต้องถูกกำจัด
ถือว่าโดน
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ยหาความรักความเมตตา
ถูกกำจัดไปแล้วครับ ทำไมถึงหาไม่เจอครับ
ก็
ก็
ตาเขาบอดครับ
ยากมากใช่ไหมครับ
ตาเขาบอด
ยากไหมครับ
บอกว่าง่ายมากครับ
ง่ายมากแต่คุณหาไม่เจอสักตัวเลยนะคะ แล้วทำไมถึงชนะคะ
ก็มันหาง่ายครับ มันมีพรสวรรค์นะครับ
อือหือ
ครั้งเมื่อกี้ยังรอดเลย
แล้ว แล้วทำไมคุณถึงหาเจอคะ คุณเดินเดินไปคุณก็เจอเลยใช่ไหมคะ
เดินเหยียบด้วยซ้ำ
เดินเหยียบได้ซ้ำใช่ไหมคะ โอเค วันนี้ภารกิจเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีภารกิจอะไรให้ทำอีกนะคะ รอติดตามชมคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย